อ่าเขาว่าจะขยับ
คั่วค่ะ เนี่ยค่ะเนี่ยเราพอพอเสร็จแล้วใช่ไหมคะเนี่ยเราก็จะมาเป็นผลิตภัณฑ์ของเราแบบนี้ค่ะ
อ่า
อ่านี่
แล้วเราก็จะมาห่อนี่ทำเป็นปลาตะเพียนนะคะ โลโก้เรา
อ่า
ของชุมชนป้าก็จะทำแบบนี้ค่ะ เอาไว้ให้นักท่องเที่ยวได้มาดื่มกัน
คุณสมบัติอะไรครับคุณแม่ครับ
ก็ช่วยบำรุงหัวใจค่ะ
บำรุงหัวใจ
ค่ะ แล้วก็ช่วยลดเบาหวาน
นะครับ ลดเบาหวาน
ลดความดันค่ะ
ลดความดัน
จ้ะ
ซับจาง
ทับจางไม่ได้เราต้องขยันทำจ้ะ
นึกว่าจะมีแบบโครงการนะฮะอ่าช่วยลดซับจางอะไรประมาณ
จ้ะ
ครับใครสนใจนะครับมา
เนี้ย
จ้ะใครสนใจก็
ที่ชุมชนบ้านแหลมนะครับ มาชิมชาข้าวคั่วนะครับ
เนี่ยค่ะลอง
รับ กับพัฒนามาจากโครงการ Localchef ธนาคารกรุงไทยนะครับผม
จ้ะ
จริงๆ เรามีทั้งหมด 6 เมนูนะครับเราดูให้เห็นแค่วันนี้
อันนี้อันนี้อันนี้ห่อเท่าไหร่ครับแม่
1 เมนูก่อนนะครับ
อันนี้สองร้อยมีกี่ห่อจ๊ะ
สามสิบห่อ
30 ห่อ
สามสิบห่อสามสิบซองนะครับ มีใครจะประเดิมไหมครับ
ค่ะถ้าเป็นชาใบเตยก็สี่สิบซองค่ะ
ครับ
พี่อ๋อพี่จิ๋วประเดิมนะครับมา
อ่า พี่ติเขาเสียงปรบมือจีเลยครับ